โหล สวัสดี
ฮัลโหลแฟรงกี้
ว่าไง
พอดีว่าฉันมีเรื่องไหว้วานนายหน่อยนะ
ทำอะไรอะพวก
เดี๋ยวไปเจอฉันตรงสวนสนุกแล้วกันเอ้ยตรงทะเลทรายตรงสวนสนุกนะ
ได้พวกได้
โอเคอีก5 นาทีฉันไปถึง
ไว้เจอกันพวก
ไว้เจอกันไว้เจอกัน
ว่าไง
เออฉันมีเรื่องไหว้วานนายหน่อยนะ
ทำอะไรพวก ฉันไม่ทำให้นายฟรีนะพวก
แล้วส่วนต่างนายจะคิดเท่าไหร่ฉันว่ามาเลย
20%ของจำนวนทั้งหมดพวก
15%ได้ไหม
โอเคไหม
ฉันขอ 15%ได้ไหม
17ละกันพวก
17ใช่ไหม
ใช่
ได้งั้น17แล้วกันใช้เวลานานหรือเปล่าในการฟอกเงินเนี่ย
น่าจะประมาณไม่เกิน ชั่วโมงหนึ่งพวก เดี๋ยวฉันโทรหา
ไม่เกินชั่วโมง ได้แล้วกันเรื่องสถานที่นายโทรมาหาฉันแล้วกันว่าให้ฉันมารับที่ไหน
ได้เลยพวกไว้เจอกันพวก
ไว้เจอกัน
โชคดี
โชคดีผม เฮ้ยไอพ่อค้าคนนี้เมื่อไหร่จะโทรมาวะเนี่ย อ่ะโทรมาพอดีเลยตายยากจริง ฮัลโหล
พวก
อ่า เรื่องเงินฉันว่าไงเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วนะพวก ใช่พวก
สถานที่นัดรับตรงไหนล่ะ
ฉันรออยู่ฉันรออยู่ตรงที่ที่ฉันบอกกับนายไว้อะ
แถวปาเลโตเบย์สินะ
ใช่พวก
ได้เลยงั้นเดี๋ยวฉันไปหาแถวนั้นแล้วกัน
อย่าช้านะพวก
ได้เลยเดี๋ยวรีบไป
ฉันรีบนะ
ได้เลย ไม่นายไม่ได้หลอกฉันนะไม่มีตำรวจล้อมใช่ไหม
ไม่มีพวกฉันจะหลอกนายทำไม
โอเคเลยเดี๋ยวฉันไปละขอเวลาอีกประมาณ10 นาทีฉันน่าจะเดินทางไปถึงแล้ว
ได้เลยพวก ได้เลยพวก
โอเคไว้เจอกันขอบใจมากเลย
เจอกันพวก
มาแล้ว
สวัสดีพวก
สวัสดีนะ
พวกสิ่งที่นาย อยากได้นะพวก
นายหักเปอร์เซ็นต์ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วพวก
หวังว่านายคงจะไม่เบี้ยวฉันนะ
ฉันไม่เคยเบี้ยวใครพวก นายนี่แหละจะเบี้ยวฉันหรือเปล่านายพาใครมาด้วยหรือเปล่าพวก
ไม่มีฉันขี่รถมาคนเดียว
อย่าให้ฉันรู้นะพวก
ไว้ใจฉันได้เลย
โอเคพวก
โอเคเงินฉันเข้าเรียบร้อยแล้วอะ ขอบใจมากเลยอะ
โอเค ยินดีที่ได้ทำธุรกิจพวก
ยินดีเช่นกันเลยพวก
ไว้เจอกันใหม่พวก
ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าแล้วกันนะ
ได้เลยพวก
โอเคพวก
โชคดี